คนนี้บอกว่าสามีบอกเหมือนชีสเน่าผสมถุงเท้าต้องออกไปกินกับนกกับกระรอกกับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ แบบมาดามคนนี้บอกว่ากลิ่นเหมือนอ้วก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน FC ทุกคนนะคะ RealWaew สะใภ้อเมริกาอีกแล้วสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่อง RealWaew ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง RealWaew การใช้ชีวิตในอเมริกา แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวีซ่าตม.ด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> จริงๆวันนี้อยากจะบอกว่า เป็นเรื่องที่อยากจะเอามานั่งเมาส์ให้ฟังแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะคะว่า คุณสามีฝรั่งเขาคิดยังไงกับทุเรียน ของโปรดที่พวกเราสายฝอเมียฝรั่งชอบกินกันนะคะมาฟังกันว่าวันนี้คุณสามีอ่ะแต่ละบ้านอ่ะเขาคิดยังไงกันนะคะว่าเอา ความคิดเห็นข้อมูลนี้มาจาก กลุ่มบ้านคนไทยในอเมริกานะคะซึ่ง มาดามสายฝออเมริกันเนี่ยเขามาแชร์กันว่าสามีแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงกับอเมริกากับทุเรียนนะคะเดี๋ยวเวลจะมาอ่าน คอมเมนต์กันแบบเริ่มตั้งแต่ <laughs> คอมเมนต์ที่หนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆมาดูกันว่าไอ้ทุเรียนที่คนไทยอย่างเราเราชอบกินกันแล้วราคาคือมันไม่ได้ถูกเลยนะอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ว่าไม่ค่อยได้กินแล้วแต่แบบ มาอยู่เนี่ย ก็ยังอยากกินแต่สามีที่บ้านคิดยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกัน <laughs> คนนี้บอกว่าบ้านนี้ขอกินไม่ได้เลยเอาเข้าบ้านไม่ได้บอกว่าเหม็นกว่าคลี่ <laughs> แล้วก็ มีอีกเมนนี้นะคะบอกว่าบ้านนี้งดกินอะไรนะ บ้านนี้บอกว่าเหม็นเหมือนน้ำเน่าใต้ถังขยะ <laughs> แต่ละคนคือคอมเมนต์แปลกๆทั้งนั้นเลยสามีบอกว่า กลิ่นเหมือนเยี่ยวแห้งเยี่ยวแห้งมันเป็นยังไงนะ อีกคนนึงนะคะบอกว่า ถุงเท้าเปียกที่ซุกไว้ไม่ได้ซัก <laughs> ถุงเท้าเปียกถุงเท้าเปียกนี้เราเข้าใจนะกลิ่นมันอับๆใช่ไหมเวลาเราใส่แล้วแบบเหมือนเวลาฝนตกแล้วแบบว่า ใส่แล้วก็ไม่ได้ซักแล้วก็เก็บเอาไว้นี่คือกลิ่นอับมากคือกลิ่นแบบนี้เพื่อนๆมันกลิ่นแบบนี้เหรอทำไมเรารู้สึกว่าทุเรียนมันหอม โอเคอีกคนนึงบอกว่าทางบ้านนี้เหมือนตดเลยค่ะกินวันเดียวกลิ่นออกทางรูขุมขนด้วยคนไม่กินได้กลิ่นแรงเร็วมากต้องออกไปกินกับนกกับกระรอก น่าสงสารอ่ะมาดามสายฝอ โอเคคนนี้เขาบอกว่าวันนี้สั่งมา3กล่องค่ะกินหมดไป1สวรรค์มากๆวู้ได้ขึ้นสวรรค์กินทุเรียนผัวไปทำงาน อยู่กับลูกกับแมวหอมหวานมากกินในบ้านเลยอันนี้คือถ้าวันไหนคุณสามีไม่อยู่บ้านนะคะมาดามอย่างเราก็ได้ขึ้นสวรรค์กินทุเรียนได้ดั่งใจเนาะแล้วก็ คนนี้บอกว่าสามีบอกว่าเหมือนถุงเท้าเน่าบ้างแหละแก๊สรั่วบ้างแหละสรรหาแต่ละเรื่องมาเปรียบเทียบ คนนี้บอกว่าเอาเข้าบ้านมาปุ๊บไม่สามารถเอาเข้าตู้เย็นได้นะคะเอามาถึงก็ผ่าแต่ว่ากินนอกบ้าน สามีให้กินนอกบ้านแต่ว่ามาดามบอกว่าไม่ได้ทำตามกินในบ้านเรื่องของฉัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาดามคนนี้บอกว่าต้องไปกินหลังบ้านค่ะขนาดแอบกินยังรู้ สามีฝรั่งนี่เป็นอารมณ์เหมือนเซ็นเซอร์นะคะพอได้กลิ่นทุเรียนแล้วแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ แบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ แบบนี้เลยเนาะ อันนี้เด็ดมากอันนี้เด็ด ไม่เคยกินตอนสามีอยู่บ้านจ้ะส่วนมากจะกินตอนนางไปทำงานซื้อกินแต่น้อยพอตอนออกไปข้างไปนอกบ้านใส่แมสเรอเป็นกลิ่นทุเรียนเต็มจ้า ตอนไปไทยเดินผ่านแผงทุเรียนนางบอกกลิ่นเหมือนส้วมแตกถ้ามีใครจะซื้อกินที ก็น่าจะประมาณนี้คือเขาส่งรูปมาให้ด้วยเขาส่งรูปมาให้ด้วยนะคะแบบว่าแขวนนะคะ คนนี้บอกว่าเราเผลอวางไว้หน้ารถข้างคนขับถึงกับเวียนหัวต้องเปิดกระจกพอกลิ่นเหมือนแก๊สจริงๆค่ะพอถึงบ้านเปิดกล่องกัดไปหนึ่งคำหอมอร่อยเชียว มาดามคนนี้บอกว่ากลิ่นเหมือนอ้วกสามีบอกว่ากลิ่นเหมือนอ้วก อีกคนบอกว่าขนาดทุเรียนฟรี ซดลายกรอบๆเอาออกมากินก้อนเดียวโหบ่นใหญ่ตั้งแต่เปิดประตูเข้าบ้านมาค่ะกินขี้อะไรอีกรีบกินเลย ผัวบอกว่ากินขี้ คุณพระ อ๋อแต่ว่าก็ยังมีนะคะที่แบบนี่มาเจอคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าคุณสาบ้านเขาเนี่ยชอบมากถามหาทุกปี มันก็แสดงว่ามีคนชอบกินอยู่แสดงว่าก็มีฝรั่งบางกลุ่มที่เขาทานได้เนาะเดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์แบบ non stop ไปเลยว่าสามีแต่ละบ้านเขาคิดกันยังไงเนาะ บ้านนี้กินได้สบายนี่มีบ้านที่กินได้แล้วนะไม่ใช่แค่แบบห้ามกิน อีกบ้านนึงเขาบอกว่าเขาบอกเหม็นเหมือนอะไรตาย <laughs> หนูตายคางคกตาย จิ้งจกตายหรืออะไรตาย อีกคนเขาบอกมีนี่อันนี้มาดูกันนะคะเขาบอกว่าเราเอาถุงชากาแฟเทใส่แก้วแล้วยัดใส่กล่องแช่ทุเรียนไม่รู้ช่วยได้ไหมแต่ก็ทำแบบนี้ทุกครั้งเพราะชอบทุเรียนมากสงสัยสามีเหม็นจนเลิกพูดเพราะไม่ได้ยินอะไรเลยมีการเอากลิ่นกาแฟไปกลบกลิ่นทุเรียนนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองทำ อันนี้เด็ดมากอันนี้เด็ดฟังนะคะเราแอบกินในห้องนอนรถดับเพลิงมาค่ะเป็น ตอนนั้นเขาบอกเขาเป็นออแปรอยู่ host พ่อโทรเรียก911แจ้งว่าแก๊สรั่ว ดับเพลิงมาอุปกรณ์ครบใส่หน้ากากพร้อม host เจ้าของบ้านเขาก็ไม่เชื่อสุดท้ายแล้วเอากล่องทุเรียนมาให้ดมถึงพากันกลับตั้งแต่นั้นมาแอบกินนอกบ้านตลอด เฮ้ย มีการเอารูปมาให้ดูด้วยนะคะ นี่ แบบว่า รถดับเพลิงมาถึงบ้านเลย โอ้ my god คนนี้บอกว่าสามีบอกว่ากลิ่นเหมือนตดค่ะโดนไล่ไปกินหลังบ้านแถมล็อกบ้านนี้ โอ้ยคุณพระ สามีกลับมาถึงบ้านได้กลิ่นทุเรียนถามภรรยาว่ากินอะไรอ่ะเหมือนกลิ่นขี้เลยโถไม่รู้จักของดีราคาแพงกว่าจะได้กินอันนี้จริงๆนะกว่าเราจะได้กินทุเรียนเนี่ยแล้วแบบเราอยู่เมืองนอกอ่ะมันก็แพงอ่ะมัน ประมาณ1,000อ่ะแค่แบบกล่องเดียวเองอ่ะมันแพงมากแล้วมันก็หากินยากด้วย แอบกินทุเรียนในครัวสามีวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่าได้กลิ่นแก๊สรั่ว <gasps> แก๊สรั่วแก๊สรั่ว <laughs> โอ้ยบ้านนี้บอกว่ากินได้สบายมากๆค่ะ อันนี้ภรรยาบอกว่ามาดามบอกว่าของเรานางน่ารักบอกไม่เหม็นเลยสงสัยโกหก <laughs> คนนี้บอกว่าสามีบอกเหมือนชีสเน่าผสมถุงเท้า <laughs> เดี๋ยวนะชีสเน่าผสมถุงเท้านี่คือแบบ โอ้ย แฟนบอกกลิ่นเหม็นเนี่ยยิ่งกว่าขี้เวลาเมียจะกินทุเรียนต้องส่งสัญญาณให้แฟนรับรู้นางจะออกจากบ้านหรือไม่ก็ขังตัวในห้องทำงานจนกว่าเมียจะกินเสร็จค่อยใช้สเปรย์ปรับอากาศฉีดทั่วบ้านแต่ปกติหนูชอบกินบนรถเวลาแฟนขับรถเขาจะได้หุบปากเฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งถ้าแฟนบ้านไหนนะคะที่แบบขี้บ่นโน่นนี่นั่นจุกจิกนะกินทุเรียนใส่ไปเลยจะได้หุบปาก โอ้ย ซื้อทีไรต้องกินในลานจอดรถที่ไหนสักแห่งโอ้สงสารมาดามมาก สั่งเองกินเองเหม็นเองสั่งมาแล้วเหลืออีกกล่องเลยแช่ตู้เย็นไว้ไม่ได้สวมถุงพลาสติกเช้ามาเดินผ่านก็คิดว่ามีอะไรตายหรือเน่าเน่าพอนึกได้เปิดตู้เย็นมาถึงกับผงะเลยรีบออกไปกินนอกบ้านกำจัด ให้สิ้นซากก่อนสามีจะมาได้กลิ่นเข้าใจว่าคนที่ไม่ชอบของเหม็นมันเป็นแบบนี้ <laughs> คนนี้บอกว่าสามีบอกว่าแมวของเพื่อนบ้านเข้ามาตายในห้อง ในโรงจอดรถกลิ่นทุเรียนนะเขาบอกเหมือนกลิ่นแมวเพื่อนบ้านมาตายในโรงจอดรถ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้มีคอมเมนต์นี้ด้วยอันนี้เขาบอกว่าบ้านนี้สามีแย่งกินหมดกินตลอดได้แต่มองตาปริบๆลูกชายบอกกลิ่นเหมือนแก อันนี้คอมเมนต์ยาวนิดนึงค่ะครั้งแรกเขาได้กลิ่นแล้วก็คิ้วขมวดชนกัน มองหน้าเราเหมือนมีคำถามล้านแปด หลักฐานคามือคาปากเราอยู่แต่ไม่ถามอะไรสักคำเพราะเขาคงกลั้นหายใจอยู่แล้วเขาก็รีบเดินหายออกจากบ้านไปทั้งวันโทรมาบอกว่าช่วยจัดการกลิ่นอาหารของเธอให้ฉันด้วยนะฉันไม่สามารถหายใจได้เลยก่อนจะกลับเข้าบ้านก็โทรมาถามย้ำๆว่ากลิ่นหายไปหมดหรือยังเราเลยรู้จุดอ่อนของเขาเวลางอนหรือทะเลาะกันเราจะรีบไปเปิดทุเรียนที่แช่แข็งข้ามปีไว้ มากอย่างอร่อยอร่อยกินต่อหน้าต่อตาเลยค่ะแล้วเรา จะเป็นต่อในสถานการณ์ครั้งนั้นค่ะเขาจะเงียบไม่พูดและออกไปที่อื่นก่อนกว่าเขาจะกลับเข้าบ้านต่างคนก็ต่างอารมณ์ดีขึ้นแล้วค่ะจนป่านนี้เขาก็ไม่สามารถระบุได้ว่ากลิ่นทุเรียนเหม็นเหมือนอะไร อันนี้คือเป็นการแก้เผ็ดสามีนะคะทะเลาะกันนี่คือเปิดทุเรียนแสดงว่าเราต้องสั่งทุเรียนมาเก็บไว้แบบแช่ช่องฟรีซไว้แบบนานๆแล้วก็วันไหนทะเลาะกับ สามีแล้วสามีพูดมากเนาะพูดแบบบ่นไม่หยุดเนี่ย ต้องเปิดตู้เย็นแล้วเอาทุเรียนออกมานะนางจะได้อุปา โอ้ยขำ อยู่ไทยค่ะสั่งห้ามเอาเข้าห้องให้นั่งตากแดดกินแล้วเบียงหน้าประตูคุณหา เห็นไหมคะเพื่อนๆมีสามีฝรั่งเนี่ยบางทีก็ขำเนาะเขาอะมีความคิดเห็นต่างๆนานากับกลิ่นทุเรียนซึ่งแบบสำหรับเราอะเราเป็นคนไทยเราคิดว่าเอ้ยมันหอมมันอร่อยใช่ปะล่ะแต่ว่าฝรั่งอะเขาไม่ได้คิดแบบเราเพราะว่าเขาไม่ชินกับกลิ่นเนาะแล้วแบบมาดามแต่ละคนก็ เจออะไรที่แบบว่าขำๆฮาๆแล้วสามีฝรั่งก็แบบว่าคิดแบบแปลกๆนะว่าทุเรียนมันมีกลิ่นเหมือนอะไรบ้างแก๊สเอยถุงเท้าเน่าเอยชีสเน่าเอย หนูตายแมวตายโน่นนี่นั่นนะ โคตรขำแต่ว่ายังไงก็มาดามอย่างเราก็ยังชอบกินทุเรียนเนาะก็ยังไงก็ไม่มีทางที่จะหยุดกินทุเรียนเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจสามีแต่เราก็จะกินเนาะแล้วที่ว่าหลายๆคนมาบอกว่าเนี่ยเอามาแก้เผ็ดสามีได้เดี๋ยวเราจะลองทำดูบ้างนะคะเผื่อถ้าสามีขี้บ่นขี้ด่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเปิดทุเรียนให้ได้กลิ่นนางจะได้หุบปาก